การท่องเที่ยวนับว่ามีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยเราเป็นอย่างมากเลยนะครับ ยิ่งช่วงปลายปีแบบนี้ ถ้าใครนึกอยากจะไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ก็คงจะต้องนึกถึงจังหวัดทางภาคเหนือกันอย่างแน่นอนครับ ซึ่งหนึ่งในจังหวัดที่เรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักและพูดถึงกันเป็นอย่างมากในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เห็นที่จะเป็นจังหวัดเชียงรายนะครับจากเหตุการณ์ช่วยเหลือนักฟุตบอลและโค้ชทีมหมูป่าอะคาเดมี่ที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ ถึงแม้ว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจช่วยเหลือทีมหมูป่าวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน จะมีการปิดเพื่อทำการฟื้นฟูสถานที่อยู่ก็ตาม แต่ก็ไม่ได้ทำให้นักท่องเที่ยวนั้นลดลงได้เลยล่ะครับ วันนี้เดินหน้าประเทศไทยวัยทีนก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปสถานที่จริงกันอีกครั้ง โดยมีน้องชอน่านักเรียนจากโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ หลักสูตรพหุภาษา และน้องตู่คู่สีต่างโรงเรียนที่จะพาเราไปที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนกันครับ สำหรับโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์นั้น ได้รับการคัดเลือกจากสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นหนึ่งใน สี่สิบหก โรงเรียนทั่วประเทศเข้าสู่โครงการพัฒนาประเทศไทย ให้เป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาค หรือ Education Hub โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรองรับนักเรียนต่างชาติ ที่มีผู้ปกครองย้ายมาปฏิบัติงานในประเทศไทย หรือนักเรียนจากประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีวัตถุประสงค์จะเข้าเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษาในประเทศไทยทำการสอนโดยครูชาวต่างชาติเกือบทุกรายวิชาสอนเป็นภาษาอังกฤษ ยกเว้นภาษาไทย ประวัติศาสตร์ และพระพุทธศาสนา เพิ่มเติมภาษาที่สอง โดยเจ้าของภาษาได้แก่ ภาษาจีน ภาษาพม่า และภาษาญี่ปุ่นครับ และสำหรับน้องชอน่านั้น เธอก็เป็นหนึ่งในนักเรียนหลักสูตรพหุภาษา และตั้งตารอให้ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั้น เปิดรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง เพราะเธอก็อยากที่จะนำความรู้ที่เธอได้เรียนและฝึกฝน มาทำหน้าที่มัคคุเทศก์ให้กับวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ครับ
ที่เนี่ยแบบมีน่าสนใจหรือจุดไฮไลท์ของสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะของจังหวัดเนี้ยมีอะไรบ้าง
คือในจังหวัดเชียงรายนะคะมันก็มีหลายที่เลยค่ะแต่ที่พามาตรงนี้ในวันนี้ก็คือมันใกล้ส่วนหนึ่งเลยนะคะคือมันใกล้โรงเรียนหนูค่ะแล้วตรงนี้ค่ะมันเป็นที่ที่ร่มรื่นแล้วก็น่าอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากพามาดูสถานที่นี้ค่ะ
นอกจากที่นี่อ่ะมีที่อื่นอีกไหมอ่ะที่แบบใกล้ๆบริเวณแถวเนี้ยแนะนำพี่หน่อย
เอ่อมีถ้ำหลวงข้างบนค่ะ
เขาให้เข้าไหมอ่ะตอนเนี้ย
ตอนนี้ปิดอยู่ค่ะ
เมื่อกี้น้องพูดถึงเรื่องถ้ำใช่ไหมพี่ก็อยากรู้ว่าประวัติของถ้ำมาเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะไฮไลท์ที่พี่อยากรู้เลยนะก็คือประวัติของเจ้าแม่นางนอนเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
เจ้าแม่นางนอนนะคะเป็นเจ้าหญิงของเมือง เมืองหนึ่งนะคะได้หลุมรักกับผู้ชายคนหนึ่งแต่พ่อของเขาที่เป็นกษัตริย์ไม่ชอบให้เขาอยู่ด้วยกันเขาก็เลยหนีออกมาด้วยกันค่ะแล้วเจ้าแม่นางนอนตั้งท้องค่ะก็เลยเขาก็เลยมาอยู่ที่มาหลบอยู่ที่นี่ค่ะที่ถ้ำหลวงกษัตริย์ไม่ชอบก็เลยให้ทหารของกษัตริย์นะคะมาฆ่าสามีของเจ้าแม่นางนอนเจ้าแม่นางนอนก็เลยฆ่าตัวตายค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เลยเกิดเป็นรูปภูเขาที่เป็นผู้หญิงนอนอยู่ค่ะคือแล้วจากนั้นได้ชื่อมาว่าเป็นเจ้าแม่นางนอนค่ะ
หลังจากที่ได้รับฟังเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้พอสมควรแล้ว ช่วงนี้เราไปพูดคุยกับคุณกวีประสมพล หัวหน้าวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนกันครับ
ค่ะสำหรับหนูนะคะหนูมีคำถามว่าถ้าสมมติว่าที่นี่เปิดทำการให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะทางเจ้าหน้าที่มีมาตรการในการให้ความปลอดภัยกับ ตัวนักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะ
มันมีสองกรณีนะครับก็คือพื้นที่เนี่ยเรามีสองส่วนถ้าสมมุติในในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมาตรการเราก็จะเน้นเรื่องความปลอดภัยด้านแหล่งน้ำคือน้ำตัวนี้แต่ก่อนเนี่ยนะ ลึกประมาณถึงหนึ่งเมตรแค่นั้นแหละตื้น แต่เดี๋ยวนี้ลึกมากนะฮะพอลึกแล้วเกิดสีเขียวมรกตลักษณะนี้ลึก สี่ถึงหก เมตรครับ ดูดูสังเกตดูได้ตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะ ทางทางเจ้าที่ก็ใช้รถแมคโครเนี่ยมาช่วยกันขุดขุดเพื่อแก้ไขปัญหาเนาะเพื่อช่วยช่วยช่วยเด็กออกจากถ้ำเนี่ย แล้วก็โคลนเลนที่เราขนมาหมดเดี๋ยวชี้ชี้ไปทางโน้นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตรงต้นสักนะเห็นไหมต้นสักตรงนั้นนะนั่นนะมันสูงถึงนั่นแหละดูดูแต่ทีนี้เนี่ยพอพอโคลนเลนมันสูงขนาดเนี้ย เราก็เกลี่ยโคลนออกมาเพื่อจัด landscape ตรงนี้นะเพื่อมาทำสวนหินเนาะสวนหินจัด landscape เพื่อให้คนมาเที่ยวได้เนาะ
แล้วเมื่อก่อนตรงนี้เป็นอะไรล่ะคะ
พื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนก็เป็นที่ราบแหละแต่เป็นที่ราบต่ำที่ราบต่ำทีนี้เนี่ยพอเราขุดลึกขึ้นมาแล้วก็เอามาโคลนเกลี่ยแล้วก็ปรับภูมิทัศน์ใหม่
แล้วหนูก็อยากรู้เรื่องการควบคุมความความปลอดภัยของตรงนี้ค่ะเขาเจ้าหน้าที่มีการทำยังไงกันบ้างคะ
ก็ตรงนี้เราเรามี การห้ามลงเล่นน้ำเพราะน้ำลึกมากตรงนี้นะ
ลึกสักประมาณกี่เมตรคะ
สี่สี่เมตรถึงหกเมตร รถแมคโครนี่สุดมือเลยมือเหยียดของแมคโครนี่สุดเลยครับ เราเห็นป้ายไหมฮะป้ายเราเขียนไว้ชัดเจนเลยห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดนะเรามีประกาศเตือน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะมีเจ้าที่มาคอยยืนเฝ้าอยู่ตลอดนะฮะเพราะว่า บางทีคนพอมาเยอะไงมันก็อาจจะควบคุมยากเพราะเจ้าที่น้อยนะฮะคนจะมาเที่ยวตอนนี้เนี่ยมีคนมาเที่ยววันหนึ่งเนี่ยที่ถ้ำหลวงนะฮะมาไหว้เจ้าแม่เนี่ยวันละประมาณพันกว่าคนแต่พื้นที่ตรงนี้เรายังไม่ได้เปิดนะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเปิดประมาณสักก่อนเชียงรายเกมนะฮะประมาณสักเชียงรายเกมเนี่ยก็วันที่สิบแปด พฤศจิกาเพราะฉะนั้นเราจะเปิดก่อน คือภาพรวมเนี่ยนะเขาเรียกว่าวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำและนางนอนมันมีสาม wording ครับ อันที่หนึ่งก็คือถ้ำหลวงที่เด็กไปติดถ้ำอยู่ห่างตรงนี้ประมาณสักสองกิโลเมตรนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าขุนน้ำขุนน้ำก็คือแหล่งแหล่งที่น้ำเป็นสีมรกต น้ำตัวนี้เกิดจากน้ำที่มุดลอดถ้ำหลวงออกมาแล้วก็ไปเกิดเป็นบ่อน้ำตรงนี้ฮะมุดออกมาใต้ใต้น้ำเลยเกิดเป็นสีมรกต อีก wording ก็คือว่าคำว่านางนอนซึ่งก็คือดอยนางนอนที่เรามองมาเนี่ยเราจะเห็นรูปมีลักษณะเหมือนดอยผู้หญิงนอนอยู่นะฮะนอนหงายอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
แล้วสมมุติว่าอย่างที่เมื่อกี้ท่านได้บอกว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมีนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนหลักพันเลยใช่ไหมคะคนเยอะรับรองว่าต้องมีขยะใช่ไหมคะเพราะว่าคนเข้ามาเยอะใช่ไหมคะหนูก็อยากทราบว่าแล้วมาตรการของที่เนี่ยค่ะเขาควบคุมดูแลความสะอาดยังไงบ้างคะ
ครับก็คือกรมอุทยานเราเนี่ยมีประกาศโดยท่านอธิบดีธัญญาเนติธรรมกุลนะฮะท่านออกประกาศว่าห้ามมี มีมาตรการห้ามนำขยะพลาสติกและโฟมเข้าในเขตอุทยานเพราะฉะนั้นเราก็จะมีประกาศรณรงค์ติดไว้ส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งเราก็จะมี มีการทำขยะคืนถิ่นก็คือว่าถ้าท่านเข้ามาเนี่ยท่านเราก็จะแจกถุงให้แล้วท่านก็ต้องถือถุงเนี่ยใส่ขยะกลับออกไปนะฮะ พื้นที่ภายในเนี่ยเราจะไม่มีถังขยะให้นะครับเพื่อเป็นการควบคุมถ้าเราเอาถังขยะมาวางเนี่ยเดี๋ยวก็ทิ้งกันเยอะแยะไปหมด
เหมือนให้แต่ละคนถือถุงไว้แล้วก็ทิ้งในนั้นเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถือถือ คนคนเข้ามาเนี่ย ถ้าถือเข้ามาก็ต้องถือกลับออกไปด้วยตัวเองเราจะตรวจเช็คด้วยตัวเองครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลนะฮะ พื้นที่ของเราเนี่ยมีพื้นที่บริเวณถ้ำเนี่ยมีประมาณสักสิบสองไร่แค่นั้นเองบริเวณถ้ำหลวงนะที่ที่ห่างตรงนี้สองโลเนี่ย แต่ตรงนี้เนี่ยมีประมาณแปดไร่เพราะฉะนั้นพื้นที่เนี่ยไม่รองรับไม่พอที่จะรองรับคนอยู่แล้วเราจึงมีแนวคิดร่วมกับท้องถิ่นและก็อำเภอเนี่ยนะจังหวัดเนี่ย ก็จะจะทำลานจอดรถและร้านค้าอยู่ข้างนอกทั้งหมด โดยใช้ที่สาธารณะของชุมชนนะเป็นลานจอดรถและร้านค้าให้เขาให้เป็นที่จอดรถ ร้านจำหน่ายสินค้าและก็ห้องน้ำห้องสุขาเนี่ยอยู่ข้างนอกแต่ทีนี้คนเข้ามาเที่ยวเนี่ยก็จะมีรถโดยสารรถรถโดยสารเข้ามาโดยที่เป็นอ่าเป็นรถโดยสารขนาดเล็กนะเข้ามาแล้วมาส่งวนส่งแล้ววนออกเพราะฉะนั้นเราจะรองรับคนเนี่ยได้หลายพันคนเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะไม่มีร้านค้าไม่มีที่จอดรถนะครับ แล้วก็ ไม่มีการ เป็นที่พักกางเต็นท์หรือว่าที่ที่พักนอนเพราะฉะนั้นให้มาเที่ยวได้อย่างเดียวนะครับ
แล้วถ้าสมมติว่าหนูโตมาเรียนไกด์แล้วหนูอยากเป็นไกด์อย่างเงี้ยค่ะหนูสามารถมาสมัครเป็นไกด์แล้วพาสำรวจได้ไหมคะ
ไม่ต้องโตอ่ะเป็นเด็กก็ทำได้ตอนนี้เป็นเด็กก็ทำได้เราก็จะทำคล้ายๆว่ามัคคุเทศน์น้อยเนาะเราเราก็จะให้ให้เป็นเด็กมาฝึกฝึกไกด์แล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนที่จะเป็นไกด์เนี่ยมันก็ต้องมีการฝึกก่อนแล้วก็แล้วก็ ในการบรรยายสื่อสารให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ควรจะไปในทางเดียวกัน เราก็มีนโยบายอยู่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราเปิดเป็นทางการอีกทีเราก็จะจัดมัคคุเทศน์น้อยอีกทีอบรมนะโดยใช้คนท้องถิ่นเนี่ยไกด์ท้องถิ่น คือความหมายของของการประกาศอุทยานแล้วก็พื้นที่ตรงบริเวณนี้ เราจะให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเช่นการเป็นไกด์เดินขึ้นบนยอดดอยเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเป็นคนที่เดินป่าเดิมอยู่แล้วเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นไกด์หรือท้องถิ่นเป็นไกด์ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองในกรณีของการชมวิวและเป็นเรื่องเล่าประวัติศาสตร์นิยายปรัมปราของท้องถิ่นเนี่ยอาจจะให้มัคคุเทศน์น้อยมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องที่สามเหตุการณ์สิบสามหมูป่าเนี่ยเราก็จะให้มีการอบรมก่อนอบรมแล้วก็ให้แนวคิดเนี่ยมันเป็นแนวเดียวกันแล้วเนื้อหาสาระเดียวกันแล้วก็มาจัดกลุ่มอบรมแล้วก็จะให้เด็กท้องถิ่นนะเป็นเป็นไกด์นะครับ
อยากจะทราบมีข้อสงสัยหนึ่งค่ะว่าถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดหรือภายนอกที่เขาไม่ได้อยู่ในบริเวณจังหวัดนี้ค่ะถ้าเขาอยากจะเข้ามาท่องเที่ยวในนี้ทางเจ้าหน้าที่มีข้อแนะนำยังไงบ้างคะ
นักท่องเที่ยวเข้าใจว่าถ้ำหลวงและขุนน้ำนางนอนเป็นที่เดียวกัน แต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่ที่เดียวกันห่างกันอยู่แค่ไม่ไกลมากสองโล ประมาณสักสองโลแค่นั้นแหละคือ แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลามาเที่ยวเนี่ยเขาก็จะเชื่อมโยงที่ถ้ำหลวงก่อนอยู่ดีไปเท่าถ้ำหลวงเนี่ยไปไหว้เจ้าแม่นางนอนก่อนไปไหว้ศาลเจ้าแม่นางนอนแล้วก็ ไปชื่นชม แหล่งประวัติศาสตร์ก่อน ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีอาคารนิทรรศการของท่านอาจารย์เฉลิมชัยตอนนี้อยู่ระหว่างก่อสร้างอยู่ที่ท่านจ่าแซมนะแล้วก็มีถ้ำหลวงแต่ถ้ำหลวงเนี่ยเราไม่ได้เปิดให้เข้าชมตอนนี้ต้องผ่านคณะกรรมการถ้ำพิจารณาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นที่เราจะไปได้ก็คือไปไหว้เจ้าแม่ตรงบริเวณถ้ำหลวงเนี่ยหลังจากนั้นเราก็จะขับรถออกมาจากตรงนั้นเนี่ยประมาณสักสองโล ออกมาทางทิศใต้นะมันจะมีป้ายบอกชัดเจนมาทีนี้เขาเรียกว่าจะมาที่ขุนน้ำนางนอนห่างตรงนี้สักสองโลตรงนี้จะเป็นที่สงบเย็นร่มรื่นอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับก็จะมีสระมรกตนะฮะมีอ่า มีหินนะฮะมีหินขาวหินเป็นเป็นหินอ่อนผสมหินปูนนะฮะส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็มีงานฝีมือเทียมไม้ไม้เทียมหินนะเป็นเป็นไม้เทียมนะฮะมีที่นั่งพักผ่อนแล้วก็มีแผ่นเพจหินแผ่นเพจหินเป็นทางเดินฮะที่เราเรามีลักษณะว่าคล้ายๆจะเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยก็คือจะเป็นแผ่นเพจหินใหญ่ให้คนเดินนะครับ
หลังจากที่ได้พูดคุยกับคุณกวีประสมพลหัวหน้าวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงนี้เราไปฟังความคิดเห็นของนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับความมั่นใจเมื่อถ้ำหลวงมีการเปิดให้เข้าชมอีกครั้งกันครับ
ผมอะไม่กลัว ถ้ามีการทำระบบ safety อะไรที่มันมาตรฐาน อ่าหรืออะไรที่ว่าตรงนี้ห้ามเข้านะ ตรงนี้ห้ามลงนะ ก็ไม่กลัว
ก็มันจริงๆก็ถ้าเกิดทำตามระเบียบนะครับ มันก็ไม่มีอะไรน่ากลัว ถ้าความเห็นผมนะครับ ก็อาจต้องจัดเจ้าหน้าที่นะครับ เอ่อเรื่องป้ายเตือนต่างๆนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะครับ มีทำเป็นระบบคล้ายๆกับถ้ำเชียงดาวที่เชียงใหม่นะครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นผมคิดว่าสร้างความมั่นใจนะครับ ให้สามารถเข้ามาแล้วตอนนี้ก็โด่งดังอยู่แล้ว
หลังจากที่เกิดเหตุแล้ว แล้วมีหน่วยงานมากมายที่เข้ามาช่วย เราคิดว่าตรงนี้อาจจะเป็น เอ่ออีก step หนึ่งที่ทำให้เชียงรายและถ้ำหลวงน่าเที่ยวมากขึ้นค่ะ
ถึงแม้ว่าถ้ำหลวงจะยังคงปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชม แต่ก็ยังมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวได้มาสักการะบูชาเจ้าแม่นางนอนกันเช่นเดิมครับ ไม่แน่นะครับในอนาคต หลังจากที่ทำการเปิดวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมอีกครั้ง เราอาจจะได้เห็นมัคคุเทศน์น้อยมาคอยแนะนำประวัติความเป็นมาในสถานที่แห่งนี้ อย่างที่น้องชอน่ากำลังให้ความสนใจอยู่ก็เป็นได้นะครับ สำหรับวันนี้รายการเดินหน้าประเทศไทยวัยทีนก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
ขุนน้ำนางนอน是一个很漂亮的地方，大家可以来这里游玩，还有欣赏这里的漂亮。ขุนน้ำนางนอนเป็นสถานที่สวยงาม ผู้คนสามารถ รับชมความสวยงามของธรรมชาติ และมาพักผ่อนหย่อนใจครับ
သမီးကဒီနေရာမှာနေတဲ့လူဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့သမီးကအကုန်လုံးကိုမြန်မာပြည်မှာနေတဲ့လူအကုန်လုံးကိုဒီမှာလာခဲ့ဆိုတာဖြစ်ပါတယ်။ပြီးမှအကုန်လုံးဒီမှာလာတဲ့လူကအရမ်းကြိုက်မှာပါတယ်ရှင်။ในฐานะที่หนูเป็นคนในพื้นที่หนูก็อยากจะชวนให้ทุกๆคนมาเที่ยวที่นี่ค่ะ รับรองว่าคนที่มาเที่ยวที่นี่จะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ